รถอีโคคาร์เข้าใหม่ สีสันสุดจี๊ดราคาเบาๆ จะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
D Auto.
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มาพบกับเซลล์หยกค่ะ ดีออโต้ยูสคาร์สยาม Nissan อุบลนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกมีรถอีโคคาร์เข้าใหม่นะคะ มาแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Yaris 1.2e ปี 2014 นะคะ มีออปชันอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะในส่วนของด้านหน้านะคะ ตัวไฟหน้าค่ะเป็นไฟ multi-reflector ฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นของ Eco Car เลยค่ะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปค่ะ ยังไม่มีมาให้นะคะ แต่ลูกค้าสามารถติดเพิ่มได้นะคะ ถัดมานะคะ ในส่วนของล้อค่ะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กแต่งซิ่งมาเลยนะคะ มาพร้อมกับยางรถยนต์นะคะ เป็นยางขอบ 15 ค่ะ ถัดมานะคะ ตัวไฟเลี้ยวตัวนี้จะอยู่ตรงแก้มข้างนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างค่ะ ตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ถัดมานะคะ ตัวเบ้าจับค่ะ ตัวนี้เป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ ตัวนี้มีสเกิร์ตมาให้รอบคันเลยนะคะ ถัดมานะคะ ตัวนี้เป็น ติดคิ้วมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของด้านท้ายกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.2e นะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้มีสปอยเลอร์หลังติดมาให้เรียบร้อย แล้วก็มีฟิล์มไล่ฝ้าติดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหลังนะคะ มีท่อแต่งซิ่งมาให้เรียบร้อยค่ะ ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายตัวนี้เป็นไฟ LED ไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ ในส่วนของออปชันภายนอกนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของภายในกันต่อเลยค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะหยกก็พามาอยู่ในตัวรถกันแล้วนะคะ ดูภายในตัวรถนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้ตกแต่งด้วยโทนสีดำค่ะ มีระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ในส่วนของระบบเครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้รองรับ FM AM CD AUX นะคะ ปุ่มนะคะ ปุ่มของระบบแอร์นะคะ เป็นแบบ manual ค่ะ ตัวนี้มีช่อง power outlet มาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์นะคะ เกียร์เป็น แบบอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะคะลูกค้า ในส่วนของภายในนะคะก็ถือว่ากว้างขวางมากเลยนะคะ ต่อไปเราไปดูในส่วนของโครงสร้างกันต่อเลยค่ะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของโครงสร้างของตัวรถกันต่อเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูเลยนะคะว่าเม็ดอาร์คเป็นแบบไหนนะคะ เหมือนเดิมไหม ตัวนี้คมชัดทุกจุดเลยนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ ในส่วนของเข็มไมล์นะคะ ขออนุญาตสตาร์ทรถนะคะลูกค้า เรามาดูว่าเข็มไมล์กันเท่าไหร่อยู่ที่เท่าไหร่กันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เข็มไมล์เพียง 150,000 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะคะ ถัดมานะคะ เม็ดอาร์คก็คมชัดทุกจุดนะคะ เรียงเม็ดกันสวยงามเลยนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ ขออนุญาตเข้ามา ดูอยู่ในส่วนของด้านในกันเลยนะคะ ภายในถือว่ากว้างขวางมากเลยนะคะ Headroom ถือว่าสูง แล้วก็สามารถนั่งได้สบายๆเลยนะลูกค้า เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของฝั่งซ้ายกันต่อเลยนะคะ อยากให้ลูกค้าที่กำลังชม ทางออนไลน์นะคะ ชมว่าเป็นยังไงกันบ้าง เรียงเม็ดกันสวยงามเลยนะคะ เม็ดอาร์ค แล้วก็ในฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ฝั่งนี้ก็เรียงเม็ดกันสวยงามนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ดูจากแผงประตูด้านข้างนะคะ ตัวนี้ไม่มีแกะนะคะ สีเดิมๆเลยอะค่ะ ต่อไปเราไปดูในส่วนของ ตัวเครื่องห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ สำหรับเครื่องยนต์ของ Toyota Yaris 1.2e คันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะคะ บอกเลยว่าไม่เคยติดแก๊สมาใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้ากันค่ะ เม็ดน็อตตัวนี้ไม่มีขยับนะคะ ตัว โครงสร้างบอดี้ด้านหน้าก็ ยังสวยๆนะคะ แล้วก็มีแผ่น กันความร้อนนะคะ ยังดูดีสวยงามมากๆเลยอะค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ย้ำอีกทีนึงค่ะ Toyota Yaris 1.2e ปี 2014 นะคะ คันนี้ราคาเพียง 339,000 บาทนะคะ ผ่อนสบายๆ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเซลล์หยกเข้ามาได้นะคะ ที่ 063-020-5529 ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้หยกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีออโต้